ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ กลับมาอยู่กับบังมีนนะบังมีนก็มีทีเด็ด1ตัวที่จะเอามาให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับสำหรับหน้า YouTube มีให้เพียงวันละ1ตัวเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำกันอยู่ทุกวันสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมนะ ท่านใดที่ต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมแนะนำให้ไปเอาในกลุ่ม วิธีเข้ากลุ่มก็ LINE ID แปะไว้ให้แล้วทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ เป็นไลน์ส่วนตัวของบังมีนเอง แอดไลน์มาสอบถามกันนะครับ ว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับ รับรองว่าง่ายมากๆนะครับสำหรับวิธีเข้ากลุ่มนะ ในกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับ ในกลุ่มมีการนำเล่นนะครับ มีการนำเล่นเกมต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดซูเปอร์ VIP ให้ท่านได้เลือกนำไปลงทุนท่านที่ชอบสเต็ปก็สามารถเลือกเอาเซียนละ1ตัวเนี่ยเอามาทำรวมกันทำเป็นสเต็ปได้เลยนะครับ หรือท่านที่ชอบ จิ้มเป็นบอลเดี่ยวนะครับ เล่นเดี่ยวๆก็แล้วแต่ความชอบของท่านเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีทีเด็ดมาป้อนให้ท่านเยอะแยะมากมายนะครับ เพียงเท่านี้ก็น่าจะ เพียงพอกับ ที่ท่านจะได้นำไปลงทุนกันได้แล้วนะครับ แล้วก็มีบอลสดนะครับ บอลสดมีให้ท่านเล่นทั้งวันนะครับ ขอเพียงแค่มีบอลเตะรับรองว่าเรามีบอลสดให้ท่านเล่นทั้งวันแน่นอนนะครับ อิ่มหนำเล่นอย่างจุใจอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับ รับรองบวกกันกระจุยกระจายอยู่ในกลุ่มนะครับ สิทธิพิเศษเหล่านี้นะครับ เฉพาะสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็รีบกันเลยนะครับ ทักมาถามบังมีนนะว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับทีเด็ดของ ค่ำคืนนี้นะครับบังมีนขอไปสรุปผลบอลของคืนที่ผ่านมานะครับสำหรับคืนที่ผ่านมา คู่ที่บังมีนได้ให้ไปนะครับ เป็นคู่ระหว่างอาชักซิโอนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอย่างกองนะครับ คู่นี้นะครับบังมีนให้ลองกองไปที่เรทราคาปปนะครับ ผลปรากฏว่าจบเกมนะครับอาชักซิโอเอาชนะไป2-0 ก็เสียเต็มกันไปนะครับสำหรับเมื่อคืนก็เสียกันไปนะครับ เสียเต็มกันเลยนะครับ เพราะว่าให้ลองไปที่เรทราคาปป แล้วก็ทีมต่อสามารถเอาชนะไปได้2-0 นี่ก็ถือว่าเสียเต็มนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ บังมีนบอกแล้วว่าบอลไม่มี 100% นะครับ เพราะว่าราคานะครับยังจะมีโอกาสไหลขึ้นไหลลงไปอีกหลังจากที่บังมีนอัดคลิปจบนะครับ ก็ยังจะมีความผันผวนอยู่เรื่อยๆ จนกว่าบอลจะเตะ นะครับประมาณ 20-30 นาที เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้ชัวร์นะครับ เอาแนวทางที่บังมีนให้นะครับ ไปดูก่อนบอลเตะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 20 นาทีนะครับ ช่วงนั้นเรทราคาความผันผวนจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ช่วงนั้นดูแล้วท่านจะดูออกเลยว่าฝั่งไหนที่มีโอกาสที่จะทำให้ท่านชนะเดิมพันได้นะครับตามนี้แล้วกันนะครับ บอกไว้ตามนี้แล้วกันพูดมากจะหาว่าเป็นการแก้ตัวนะครับบอลมันแพ้ไปแล้วนะครับ แก้ไขอะไรไม่ได้ก็มาถึงทีเด็ดของวันนี้กันเลยนะครับ ทีเด็ดวันนี้คู่ที่บังมีนมองไว้นะครับ เป็นบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกนะครับยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกคู่ระหว่างซอย่าลูแฮงนะครับ เจอกับลาปิดเวียนนานะครับ คู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เรทราคาหน้าบ้านผลบอลนะครับ เรทแรกเปิดมาที่เสมอปัจจุบันไหลขึ้นไปอยู่ที่ปปนะครับ ตามเรทนี้นะครับ ตามเรทนี้เลือกเล่นบอลรองได้เลยนะครับ จะไปเร็วๆวันนี้จะไม่พูดมากเอาแต่สาระล้วนๆนะครับ ตามเรทนี้ให้เล่นบอลรองได้เลย เพราะว่าบอลเปิดมาบอลต่อเปิดมาราคายังไม่ถึงครึ่งลูกนะครับ แสดงว่า บอลนะครับคือได้เปรียบเสียเปรียบกันไม่มากเท่าไหร่นะครับเลือกเล่นบอลรองมีโอกาสที่จะกินเดิมพันมากกว่าที่จะเล่นบอลต่อแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าแรกบังมีนให้เลือกจิ้มไปทางฝั่งลาปิดเวียนนาบอลรองนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะกินเดิมพันเพราะนัดแรกนะครับลาปิดเวียนนาสามารถเปิดบ้านเอาชนะมาได้เนี่ย3-0วันนี้นะครับแค่ลาปิดเวียนนามายันเสมอนะครับยันเสมอ90 นาทียังไงลาปิดเวียนนาเข้ารอบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกจิ้มไปเลยนะครับทางฝั่งบอลรองอย่างลาปิดเวียนนานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าต่อไปต่อกันเลยนะครับมาดูกันที่ Bet365นะครับ Bet365เว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปอย่าง Bet365เปิด rate ราคา Asian Handicap rate แรกเปิดมาที่ปปปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ปปนะครับไม่มีไหลขึ้นไหลลงไปไหนนะครับตาม rate นี้นะครับแล้วก็น้ำทางฝั่งเจ้าบ้านซอย่าลูแฮงน้ำแรกเปิดมา 0.98 นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 0.98 ไม่มีขยับไปไหนเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลาปิเวียนนานะครับน้ำแรกเปิดมาที่ 0.83 ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 0.83 ไม่ขยับไปทางในทิศทางขึ้นหรือลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรทน้ำแบบนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าเลือกจิ้มทางฝั่งบอลรองที่บังมีนตีกรอบสี่เหลี่ยมที่2ให้ทุกท่านได้เห็นนี้นะครับเพราะอะไรนะครับท่านดูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับดูในกรอบสี่เหลี่ยมที่บังมีนเอาลูกศรชี้นะครับท่านจะเห็นว่านะครับว่า เรทราคาค่อนข้างที่จะต่ำครับเรทราคาค่อนข้างที่จะต่ำเปิดมาที่ 0.83 นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 0.83 ไม่มีขยับเลยนะครับแสดงว่าวันนี้ Bet365นะครับกลัวที่จะจ่ายทางฝั่งทีมเยือนอย่างลาปิดเวียนนานะครับเพราะว่าเขากดน้ำลงมาให้ต่ำมากๆแล้วนะครับแล้วน้ำยังไม่ขยับอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเขากลัวที่จะจ่ายฝั่งนี้เขาจึงกดน้ำลงมาให้ต่ำที่สุดนะครับเพื่อที่เวลาเขาเสียนะครับเขาจะได้จ่ายในราคาที่ต่ำที่สุดเขาจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะนะครับต่างจากฝั่งนี้นะครับเปิดน้ำมา 0.98 แล้วก็อยู่ที่ 0.98 ไม่มีขยับไปไหนนะครับที่บังมีนกากบาทไว้นะครับเขาไม่กลัวที่จะจ่ายฝั่งนี้เขากล้าเปิดน้ำแรกน้ำล่วงหน้ามาถึง 0.98 แล้วปัจจุบันก็ยังค้างอยู่ที่ 0.98 ไม่มีไหลขึ้นไหลลงไปไหนแบบนี้นะครับแสดงว่านะครับฝั่งนี้เขาไม่กลัวนะครับเพราะเขาคิดว่าฝั่งทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างซอย่าลูแฮงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เขาเสียเดิมพันได้เขาจึงกล้าเปิดน้ำมาในราคาที่สูงนะครับ เขาจึงกล้าเปิดน้ำมาในราคาที่สูงเพราะเขาคิดว่าจะไม่ทำให้เขาเสียเดิมพันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกจิ้มทางฝั่งบอลรองอย่างลาปิดเวียนาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ เรทราคาหน้า Bet365วันนี้นะครับบังมีนยังมองอยู่ที่บอลรองอย่างลาปิดเวียนานะครับบังมีนมองว่าด้วยเกรดบอลทรงบอลน่าจะเหนือกว่าทีมเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกจิ้มบอลรองปลอดภัยกว่านะครับหน้านี้ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถิติของทั้ง2ทีมนะครับสถิติของทั้ง2ทีมที่เคยพบกันมาก็เป็นเกมที่แล้วนะครับ Head to Head เกมที่แล้วที่เคยพบกันมาก็เป็นลาปิดเวียนาเปิดบ้านเอาชนะมาได้3-0นะครับก็ บังมีนจึงมองว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะไปเยือนนะครับด้วยเกรดบอลทรงบอลนะครับ ด้วย เกรดนักเตะอะไรทางฝั่งลาปิดเวียนนาน่าจะดีกว่าทางฝั่งซอย่าลูแฮงนะเพราะฉะนั้นวันนี้ลาปิดเวียนนาไม่น่าจะแพ้กลับไปนะครับวันนี้ลาปิดเวียนนาไม่น่าจะแพ้ซอย่าลูแฮงกลับไปนะครับเพราะว่าซอย่าลูแฮงเนี่ยทำอะไรทางด้านลาปิดเวียนนาไม่ได้เลยนะครับวันนี้เต็มที่นะครับเต็มที่เลยจบเกม90 นาทีเสมอกัน 0-0 นะครับถ้ามีเลทครึ่งลูกเนี่ยน้ำสวยๆก็เล่นได้เลยแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมองไปที่เลทปอปอได้เลยนะครับเล่นเลทปอปอลองเลทปอปอได้เลยนะครับเสมอก็กินครึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ มองไว้เลยนะครับไม่เลทปอปอก็เลทครึ่งลูกครึ่งลูกนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูที่เลทราคาหน้างานอีกทีนะครับว่าเปิดเลทอะไรมาบ้างนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่สถิติของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับ5เกมหลังสุดของทางฝั่งซอย่าลูแฮงรวมทุกลีกทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมนะครับเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับเกมล่าสุดก็ในลีกของตัวเองนะครับก็ ไปเยือนเอาชนะไปได้4-3ก็ค่อนข้างที่ บังมีนมองว่า อยู่ในเลท กลางๆนะครับกลางๆค่อนไปทาง ยังไม่ดีนะครับยังไม่ดีเพราะว่าแพ้ไปถึง2เกมเสมอ1เกมชนะเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับบังมีนมองว่ายังไม่ดีสำหรับทีมอย่างซอย่าลูแฮงนะครับเกมเยือนไม่ดีเกมเหย้าไม่ดีนะครับเกมในบ้านไม่ดีนะครับเกมในบ้านเล่นไม่ดีเลยนะครับ5เกม6เกมเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเสมอกับแพ้นะครับก็ถือว่าไม่ดีนะครับสำหรับเกมเหย้าของทางฝั่งซอย่าลูแฮงนะครับ ลาปิดเวียนนานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ลาปิดเวียนนา5เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยไปได้3ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านนะครับเอาชนะ SV ลีดในลีกของตัวเองไปได้3-0นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็จะไปเจอกับซอย่าลูแฮงทีมนี้แหละครับในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็เอาชนะเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-0วันนี้บังมีนมองว่าถึงแม้ว่าจะไปเยือนนะครับถึงแม้ว่าจะไปเยือนก็น่าจะทำได้ดีกว่าทางฝั่งซอย่าลูแฮงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เลทราคาหน้างานกันเลยนะครับหน้างานเปิดเลทอะไรมาบ้างนะครับซอย่าลูแฮงกับ SK ลาปิดเวียนนานะครับมีเปิดมาด้วยกัน3เลทมีเลท ปอปอเสมอแล้วก็ครึ่งลูกนะครับแต่ครึ่งลูกน้ำจะจ่ายน้อยไปหน่อยน้ำจ่ายแค่69นะครับเห็นไหมเขาต่อน้ำให้เต็มที่เลยนะครึ่งลูกเนี่ย ทางฝั่งเจ้าบ้านซอย่าลูแฮงเนี่ยแทง100เสียแค่79นะครับเวลาเราได้100เต็มนะเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสที่จะชนะนะครับมันอยู่ทางฝั่งลาปิดเวียนนาโอกาสที่ท่านจะกินเดิมพันชนะเดิมพันอยู่ทางฝั่งลาปิดเวียนนาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับให้จิ้มไปตรงนี้เลยนะครับให้ลองทางด้านลาปิดเวียนนานะตีกรอบสี่เหลี่ยมให้เลยนะครับลองลาปิดเวียนนาไปที่เลทปอปอนะครับให้ทุกท่านลองลาปิดเวียนนาไปที่เลทปอปอนะครับใครชอบบทวิเคราะห์นี้นะครับคิดไปในแนวทางเดียวกันสามารถตามได้เลยนะครับใครที่คิดเห็นต่างจากบทวิเคราะห์นี้ท่านสามารถสวนได้เช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่ยังไม่มั่นใจว่าจะจิ้มทางฝั่งซอย่าลูแฮงหรือจะจิ้มทางฝั่ง SK Rapid เวียนนาดีไม่ต้องเล่นนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความเสี่ยงกับตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับชอบตามขัดสวนไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นเดี๋ยวมันจะเกิดความเสี่ยงกับตัวท่านเองนะครับก็ สำหรับ ท่านที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับขี้เกียจคิดเองนะแนะนำถ้าเกิด ท่านจะ วิเคราะห์เองก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านขี้เกียจคิดเองแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะครับสำหรับวิธีเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ ID บังมีนมานะครับไลน์ ID แปะไว้ให้แล้วทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ BANGMEEN 69นะครับบังมีน69แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับก็แปะไว้ให้แล้วนะครับใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามกันแล้วกันนะครับฝากไว้อีกเรื่องนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบังมีนสายบันเทิง V2 ไว้ด้วยนะครับช่องนี้นะครับเป็นช่องสำรองของบังมีนเองนะครับช่องหลักตอนนี้ยังโดนแบนอยู่นะครับยังลงคลิปไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่จะติดตามคลิปบังมีนมาติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับช่องนี้ก็พยายามจะลงคลิปให้เหมือนกับช่องแรกนะครับถ้าเกิดช่องแรกลงได้แล้วก็จะลงช่องนี้ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่าน ดูช่องหลักท่านก็เหมือนดูช่องนี้นะเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้2ช่องเผื่อช่องหลักมันบินมันปลิวนะครับท่านจะได้กลับมาติดตามที่ช่องบังมีนสายบันเทิง V2 ได้นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลยนะครับช่องหลักยังไงก็มีโอกาสแล้วนะครับพอโดนเตือนแล้วถ้าเกิดมันปลิวไปเดี๋ยวท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบังมีนสายบันเทิง V2 ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บังมีนจะมาลงให้ทุกท่านทุกวันวันละ1คลิปเท่านั้นนะครับก็สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับการลงทุนเดี๋ยวพรุ่งนี้บังมีนจะมาสรุปผลให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งว่าผลประกอบการค่ำคืนนี้ของเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้บังมีนก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วน่าจะพอเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม